เรามีรหัส 68 แล้วก็รหัส 69 ให้เลือกให้ชมเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับรหัส 70 ผืนนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยคุณพี่ยุภาพรค่ะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ รับรหัส 70 งานผ้าไทยพรีเมียม ผ้าฝ้ายทอมือพรีเมียมค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ 2 ตะกอ เนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆเลยนะคะอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ จากนั้นวาง pattern แล้วก็ตัดเย็บได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย เรายังมีรหัส 68 แล้วก็รหัส 69 นะคะ ให้คุณลูกค้านะคะ ได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมกันด้วยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบงานพรีเมียม ผ้าไทยทอมือ งานผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ 2 ตะกอสวมใส่ง่ายใส่สบายไม่ร้อนค่ะ คุณลูกค้าขาขอแนะนำนะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ ชอบความพรีเมียมงานพรีเมียมเนี่ยจะเป็นงาน handmade ทอมือเนาะคุณลูกค้าคะไปรวมไปถึงนะวันนี้นะคะ คุณลูกค้าที่สั่งซื้องานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือนะคะ2ตะกอแบบนี้ คุณลูกค้าจะได้รับนะคะผ้าซิ่นตีนแดงค่ะนุ่นมีผ้าซิ่นตีนแดงสวยๆแถมให้ฟรี1ผืนด้วยสำหรับผ้าซิ่นตีนแดงตรงนี้คุณลูกค้าจ๋าเราจะมีอยู่2ลายค่ะ เราจะมีลายใหญ่นะคะผืนนี้เรียกว่าลายใหญ่จะเห็นแบบเป็นลายใหญ่ ๆ แบบนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าขาจะเป็นลายช่องๆแบบนี้นะคะ แต่จะเป็นลายช่องใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็ผืนนี้ค่ะ จะเป็นลายเล็กค่ะพี่ผืนนี้จะเป็นลายเล็กค่ะ จะเป็นลายช่องเล็ก ๆ แบบนี้นะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ ผืนนี้เหรอ 290 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นลายเล็กค่ะ แล้วผืนนี้ค่ะจะเป็นลายใหญ่นะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้องานผ้าไทยผ้าฝ้ายพรีเมียมที่ราคา 990 บาทตรงนี้นะคะ ที่ไม่ใช่ที่ไม่ได้พูดถึงว่าแค่สีดำนะ เรายังมีสีน้ำตาล มีสีม่วงใช่ไหมมีสีน้ำเงิน มีสีชมพู มีสีแดง แล้วก็มีสีเขียวด้วย มีหลากหลายสีแล้วก็มีหลากหลายรหัส ให้คุณลูกค้านะคะได้ CF Capture หน้าจอกันดีไหมคะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวพาดูพาชมเพิ่มเติมเดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมเพิ่มเติมนะคะ วันนี้จัดโปรสุดพิเศษค่ะ ซื้อ 1 ผืนวันนี้แถมฟรีอีก 1 ผืนด้วยนะคะ รับผ้าซิ่นตีนแดงสวยๆแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก 1 ชิ้นด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้ผ้าซิ่นตีนแดงจังเลยนะคะ ราคาผืนละกี่บาทหรอ ราคาผืนละ 290 บาทค่ะพี่ ราคาผืนละ 290 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ผืนนี้จะเป็นลายเล็ก ผืนนี้เรียกว่าลายเล็กนะ คุณลูกค้านะคะ ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ผืนนี้จะเป็นลายใหญ่ค่ะ ผืนนี้จะเป็นลายใหญ่ คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 1 ผืน 290 บาท 1 ผืน 290 บาท หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะรับ 2 ผืน 580 บาท คุณลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย รวมไปถึงนะคะ วันนี้เราก็จะมีกระเป๋าสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะผ้าซิ่นตีนแดง 2 ผืน 580 บาท รับไปเลยค่ะ กระเป๋านะคะใบใหญ่ ๆ แบบนี้แถมให้ฟรี 1 ใบด้วยนะคะ พกพาสะดวกนะคะ มันมีสายด้วยนะ มันมีสายที่สามารถแบบสะพายได้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะวันนี้นะคะ คุณพี่ยุภาพรนะคะ เลือกซื้อเลือกรับนะคะ เป็นรหัส 70 ค่ะ เป็นรหัส 70 ที่คุณพี่ยุภาพรเลือกซื้อนะ เป็นรหัส 70 สวยค่ะ แล้วก็ลวดลายนะคะ ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่นะคะ ลวดลายจะอยู่ในเนื้อผ้า เพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญเนาะรุ่นนี้จะเป็นทอมือ2ตะกอเนื้อผ้าจะเป็นอะไรที่แบบว่าบางเบาแล้วก็ใส่สบายมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเพิ่มเติมเนาะคุณพี่จ๋าเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยอย่าลืมนะซื้อ1ผืนวันนี้นะคะซื้อ1ผืนวันนี้990บาทรับไปเลยค่ะคุณลูกค้าขาผ้าสิ้นตีนแดงมูลค่า290บาทแถมให้ฟรีอีก1ผืนด้วยนะคะผืนนี้จะเป็นรหัส68ค่ะผืนนี้จะเป็นรหัส68ค่ะจะเป็นลายหมักจับจะเป็นลายหมักจับสวยๆนะคะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะคุณลูกค้านะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยจ้ะสวยคลาสสิกมากๆสวยคลาสสิกมากๆเลยนะคะงานผ้าไทยนะคะผ้าฝ้ายทอมือค่ะผ้าฝ้ายทอมือพรีเมียมสวยๆนะคะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนุ่มหรอนุ่มนำไปตัดเป็นผ้าถุงเห็นไหมที่นุ่มใส่เป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างอะค่ะที่นุ่มใส่เป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างคุณลูกค้าเห็นไหมจ๊ะที่เป็นสีน้ำตาลใช่ไหมที่เป็นสีน้ำตาลนะคะนี่ ผืนนี้จะเป็นสีขาวดำผืนนี้จะเป็นสีขาวดำค่ะลายหมักจับรหัส68รหัส68ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยราคาผืนละ990บาทราคาผืนละ990บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ0890416008ค่ะหรือว่านะคะนำเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะคะนำไปกดเพิ่มเพื่อน add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ0890416008จากงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะผืนนี้ลายหมักจับผืนนี้ลายหมักจับค่ะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอนะคะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายถ้าคุณลูกค้านะคะเป็นคนที่ชอบแบบว่าผ้าที่แบบว่าเป็นเนื้อฝ้ายพรีเมียมนี่แหละแล้วก็ชอบแบบว่าใส่แบบสบายๆนะคุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปเป็นผ้ารุ่นนี้ได้เลยแล้วไม่ได้มีแค่สีขาวดำนะเรายังมีสีชมพูสีม่วงสีน้ำเงินนะคะสีแดงแล้วก็สีเขียวเพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวพาไปดูไปชมเพิ่มเติมนะคะเรามีหลากหลายรหัส CF ง่ายนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถนะคะจดนะคะเตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดไว้ได้เลยนะคะรหัส69ค่ะเรามาดูรหัส69ดูซิชอบไหมลายนี้น่ะชอบไหมจ๊ะพี่ถ้าชอบซื้อเลยนะเพราะว่ามีผืนเดียวเหมือนรหัส70นะคะที่คุณพี่ยุภาพรเลือกซื้อเนี่ยคือหมดแล้วนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะพี่หมดแล้วหมดเลยนะคะไม่ได้มีมัดมาอีกนะคะเพราะว่าถ้ามัดอีกหนึ่งรอบลายไม่เหมือนเดิมนุ่มต้องทำรหัสให้ใหม่นะคะลาย70ตอนนี้คือโซเอาคือขายหมดแล้วนะคะคุณลูกค้านะแต่ผืนนี้ยังมีอยู่แต่ผืนนี้ยังมีอยู่ลายนี้สวยอันนี้จะเป็นแบบลายเชิงเทียนเป็นลายโคมไฟนะคะคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่แบบว่าสวยอลังการมากๆมัดหมี่ยากมากเลยนะ มัดหมี่ยากมากๆคุณลูกค้าขาถ้าเป็นลายเนี้ยยิ่งแบบว่าเป็นลวดลายที่เป็นแบบว่าเหมือนจับช่อจับชั้นแล้วแบบว่ามีหลายๆช่อแบบเนี้ยคุณลูกค้าขาเวลามัดหมี่มัดยากมากเลยนะคะรูปแบบงานมัดนี่คือแบบเป็นอะไรที่แบบสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายเลือกซื้อเลือกรับได้เลย อันนี้รหัส 69 รหัส 69 ค่ะ ราคาผืนละ 990 บาท ราคาผืนละ 990 บาท ขนาดหน้าผ้า 95 เซน ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรทำไมผืนนี้ 990 ไม่ได้รับเป็นผ้าตัดชุด ผืนนี้นะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าเป็นงานทอมือราคาเริ่มต้นอยู่ที่ผืนละ 990 บาท ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ 4 ตะกอ ปกติ 1,590 บาท วันนี้เราจัดโปรสุดพิเศษอยู่ 1,290 บาท เราจะมีอยู่ 2 รุ่นนะคะ ที่เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ที่เป็นงานพรีเมียม และที่เป็นผ้ามัดหมี่แบบนี้จะมี 2 เนื้อค่ะ จะมีเนื้อนะคะ ทอมือ 2 ตะกอ แล้วก็ทอมือ 4 ตะกอค่ะ คุณลูกค้านะคะ ถ้าชอบเนื้อผ้าบางเบาใส่สบาย เลือกนะคะ ที่ผืนละ 990 ค่ะ จะเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ 2 ตะกอ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ ชอบแบบผ้าหมักโคนนุ่มๆ ผิวๆ ทิ้งตัวอะไรแบบนี้ เพราะว่าเผื่อคุณลูกค้านำไปจับเป็นหน้านางนู่นนี่นั่นเนาะ ใส่ได้สบายเลยค่ะ มีหลายลายแล้วก็หลายรหัสให้เลือกด้วย ทำรหัสไว้ให้ทุกตัวเลยนะ ทำรหัสไว้ให้ทุกผืนเลยนะคะ ผืนนี้ลายนี้จะเป็นขาวดำ ถ้าชอบผืนนี้รหัส 69 ค่ะ ถ้าชอบผืนนี้รหัส 69 ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะรวมไปถึงโปรโมชั่นดีๆในวันนี้ ซื้อ 1 ผืนนะ ซื้อ 1 ผืน 990 บาท รับไปเลยคุณลูกค้าค่ะผ้าซิ่นตีนแดง รับไปเลยค่ะผ้าซิ่นตีนแดงมูลค่า 290 บาท แถมให้ฟรี 1 ผืน คุณลูกค้าเลือกได้เลย คุณลูกค้าจะชอบลายใหญ่ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบนะคะเป็นลายเล็กแบบนี้ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ ชอบไหม อันนี้คือของแถมที่ทางร้านของเราได้จัดเตรียมไว้ให้ คุณลูกค้าจะรับผืนไหน คุณลูกค้าเลือกได้เลยสำหรับของแถมเราก็มีให้เลือกนะ คุณลูกค้านะคะจะรับเป็นผ้าซิ่นตีนแดงจะเป็นลายใหญ่1ผืน หรือว่าจะเลือกรับเป็นลายเล็ก1ผืน คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลย แล้วผ้านะคะ คุณลูกค้าก็สามารถบอกรหัสได้เลยนะ ว่าคุณลูกค้านะคะจะรับรหัสไหน บอกได้เลยจ้า ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย แต่วันนี้รู้ไหมว่าคุณพี่ยุภาพรบอกว่าขอนะคะเป็นกระเป๋า อยากได้เป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์มากกว่านะคะ ขอเป็นกระเป๋า2ใบได้เลยคุณลูกค้าค่ะ แล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลยนะ โปรโมชั่นนะคะที่ทางร้านของเราจัดเตรียมไว้ให้ ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าขอเป็นอันนี้อันนี้แทนได้ไหมนะคะจำนวนเท่านี้ถ้ามันได้เราให้เลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคุณพี่ยุภาพรบอกว่าไม่รับผ้าซิ่นตีนแดงนะคะ ที่เป็นของแถมขอเป็นกระเป๋า2ใบละกันขอเป็นกระเป๋า2ใบละกันได้เลยค่ะพี่ค่ะขอบพระคุณคุณพี่มากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ รับรหัสไหนดีคะพี่รับรหัสไหนดี ชอบผืนไหนบอกนะ ชอบผืนไหนบอกนะจ๊ะเดี๋ยวกำลังแพ็คให้นะคะพี่ยุภาพรขอบพระคุณนะจ๊ะรหัส70ขายแล้วค่ะโซเอาหมดเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราจะรันรหัสไปเรื่อยๆเลยนะ เพราะว่าทางร้านของเรานะคะ จะรันรหัสไปเรื่อยๆเลยนะคะ70ขายแล้วรหัส70ขายแล้วค่ะพี่ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้คุณพี่ยุภาพรค่ะ คุณลูกค้านะคะ อยู่อำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานีจ้ะพี่เลือกซื้อเลือกรับนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยขนาดหน้าผ้า 95 เซนถ้าเป็นฟิล์มทอมืออะ ถ้าเป็นฟิล์มทอมือจะเป็น100เซนนั่นแหละแต่เวลาทอออกมาแล้วจริงๆจะได้หน้าผ้าอยู่แค่ประมาณ95เซนนะคะอยู่ประมาณ95เซนเวลานำไปตัดผ้าถุงนะความยาวสุดผ้าจะได้อยู่ประมาณ36นิ้วนะจะได้อยู่ประมาณ36นิ้วค่ะถ้าคุณลูกค้าเป็นคนสูงๆอย่างเงี้ยคุณลูกค้าต้องหาผ้าต่อเพิ่มเติมด้วยนะถ้าชอบแบบใส่ยาวๆนะแต่ว่า36นิ้วก็คือพอดีใส่นะคะ นุ่มน้อยนุ่มสูง160เซนติเมตรค่ะนุ่มสูง160เซนติเมตรค่ะก็พอดีใส่นุ่มนะเพราะว่าถ้าอย่างแบบว่าเราตัดออกมาใช่ไหมเราตัดออกมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะใส่ก็ใส่พอดีอยู่นะใส่พอดีอยู่จ้ะ ใส่ได้สบายเลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย089 041ค่ะ6008 089 041 6008ค่ะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะพี่เลือกดูเลือกชมได้เลยนะชื่นชอบผ้าไทยรูปแบบไหนก็สามารถบอกได้เลยนะคะเดี๋ยวทางร้านของเราจัดส่งให้นะคะจะนำไปตัดนำไปใช้งานในรูปแบบใดนะคะก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะเพราะว่าผ้าแต่ละเนื้ออย่างเงี้ยค่ะมันมี texture ของเนื้อผ้ามันมีรูปแบบคุณลักษณะนะคะของเส้นฝ้ายอย่างเงี้ยมีความแตกต่างกันเนาะดังนั้นค่ะถ้าคุณลูกค้านะคะชอบแบบว่าเป็นเนื้อบางเบาอย่างเงี้ยนุ่มก็จะแนะนำให้แบบว่าสั่งซื้อนะคะเป็นผ้ามัดหมี่เนี่ยแบบทอมือ2ตะกอแบบเนี้ยนะคะหรือว่าคุณลูกค้าชอบหนานุ่มนะเราก็จะแนะนำเป็นแบบว่าเป็น4ตะกอนะเป็นผ้าฝ้ายหมักโขนค่ะ ชอบไหมชอบรหัส68กับรหัส69ไหมสีขาวดำค่ะสีขาวดำตัวนี้ต้องได้ใส่อยู่แล้วเนาะ ตัดติดตู้ไว้เลยค่ะพี่ตัดติดตู้ไว้ได้เลยนะยังไงก็ต้องได้ใช้ยังไงก็ต้องได้ใส่อยู่แล้วนะคะพี่ เลือกซื้อเลือกรับเข้ามาได้เลยวันนี้คุณพี่ยุภาพรบอกว่าขอเป็นกระเป๋า2ใบได้เลยจ้ะแล้วแต่ลูกค้าเลยนะคือแบบว่าถ้าแถมได้ก็คือแถมให้เลยนะ <laughs> ถ้าแถมได้นี่คือแถมให้เลยนะ ขอบอกแบบนี้จริงๆ <laughs> แล้วขอแบบว่าถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะแล้วก็แบบว่าเนาะดูรหัสนั้นรหัสนี้เนาะโอ้ว่านุ่มว่าคือเรื่องจริงนะแบบว่าถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้าบอกว่าอะ สีขาวดำทีนี้ก็ไม่รู้ว่าลายอะไรอีกใช่ไหมจำลายไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันก็หลายลายแล้วก็มีหลายคลิปด้วยใช่ไหมคุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะสีขาวดำรหัส70อ่ะรู้เลยใช่ไหมล่ะเนี่ยโอเคเลยขอบพระคุณมากๆนะคะไอเดียที่เป็นไอเดียดีๆนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางครั้งบางทีเราไม่มีแอปพลิเคชันไลน์ใช่ไหมมันก็อาจจะแบบว่าเหมือนเป็นอุปสรรคว่าเราอะแบบว่าเลือกแล้วกลัวแบบลายไม่ตรงกับที่เราเลือกกลัวไม่ตรงกับลายที่เราแบบดูที่นุ่มรีวิวให้ดูแบบนี้ใช่ไหมล่ะอันนี้ลายตรงเลยรหัส70ค่ะพี่ผืนนี้รหัส70นะคะหมดแล้วนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่ยุภาพรนะคะคุณลูกค้านะคะอยู่อำเภอกุมภาวาปีค่ะจังหวัดอุดรธานีขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะที่เลือกซื้อเลือกรับนะคะงานผ้าไทยผ้าทอจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าจ๋าแล้วสำหรับของขวัญของฝากที่ทางร้านของเราได้จัดเตรียมไว้ให้คุณลูกค้านะคะไม่ชอบหรือว่าคุณลูกค้าอยากเปลี่ยนนะคะเป็น เป็นผ้ารุ่นอื่นๆหรือว่าอยากไปได้เป็นผ้าคลุมไหล่แบบนั้นก็ได้นะเลือกได้เลยผ้าคลุมไหล่ผ้าฝ้ายทอมือแบบนั้นเราก็แถมให้ได้ถ้าคุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะที่เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอแบบนี้นะคะก็สามารถเลือกได้เลยของแถมเรามีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะเดี๋ยวพาไปดูไปชมกันต่อนะคะว่านะคะผ้าไทยรุ่นนี้นะคะว่าสีอื่นๆนะคะที่ไม่ใช่สีขาวดำเนี่ยจะมีรหัสไหนอีกบ้างโอเคไหมคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้านะคะชอบสีขาวดำผืนนี้จะเป็นรหัส69ค่ะ ผืนนี้รหัส69ค่ะพี่เรามีนะคะผ้าซิ่นตีนแดงสวยๆแถมให้ฟรี1ผืนด้วยนะซื้อนะคะผ้าไทยสวยๆ1ผืนวันนี้คุณลูกค้าจะได้รับนะคะผ้าซิ่นตีนแดงสวยๆ1ผืนมูลค่า290บาทแถมให้ฟรี1ผืนด้วยผืนนี้รหัส69ค่ะผืนนี้รหัส69ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนำไปตัดเป็นผ้าถุง นำไปตัดเป็นผ้าถุงสวยจะตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะแบบเป็นผ้าถุงสำเร็จก็ได้จะตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ก็สวยค่ะผืนนี้รหัส69ค่ะผืนนี้รหัส69 990 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะให้ดูโปรโมชั่นก่อนเนาะซื้อ1ผืนวันนี้990 บาทรับไปเลยค่ะคุณลูกค้าขาผ้าซิ่นตีนแดงผ้าซิ่นตีนแดงก็ยังมีให้เลือกอีกนะไม่ว่าจะเป็นลายเล็กหรือว่าจะเป็นลายใหญ่คุณลูกค้าเลือกรับได้1ผืนค่ะพี่เลือกรับได้1ผืนชอบผืนไหนจ๊ะชอบผืนไหนเลือกได้เลยนะคะชอบผืนไหนเลือกได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ 0890416008 ค่ะผืนนี้นะคะผืนนี้มีความสวยงามแล้วก็รายละเอียดของการมัดนะคะเป็นงานมัดชั้นครูเลยคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าถ้านะคะแม่ๆท่านไหนนะคะคุณยายนะคะคุณย่าคุณยายนะคะท่านไหนที่มัดลายนี้ได้คือแบบว่าต้องบอกว่าเป็นแบบงานชั้นครูเลยเพราะว่ามัดยากมากมัดยากมากๆนะคะถ้ามัดแล้วให้ได้ออกมาเป็นลวดลายนะคะที่เป็นแบบอย่างเงี้ยนะคะเป็นจังหวะเป็นช่วงนะคะที่แบบว่ามีการกะการเว้นนะคะเว้นช่องไฟได้แบบพอเหมาะพอดีแบบนี้นะคะถือว่าเป็นงานมัดที่สวยงามนะคะแล้วก็มีคุณค่ามากๆด้วยนะคะงานผ้าไทยสวยๆนะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอค่ะราคาผืนละ990บาทคุณลูกค้าชอบผืนนี้คุณลูกค้าบอกกับแอดมินนะรับรหัส69แล้วก็ผ้าซิ่นตีนแดงเอาลายเล็กหรือลายใหญ่คะพี่ผ้าซิ่นตีนแดงชอบลายเล็กหรือว่าลายใหญ่บอกกับแอดมินนะอันนี้ลายเล็กจ้ะพี่ ผืนนี้จะเป็นลายใหญ่ค่ะคุณลูกค้าชอบลายไหนคุณลูกค้าบอกกับแอดมินได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าชอบลายเล็กๆไม่ชอบแบบว่าให้เป็นลวดลายเยอะแยะมากมายอยากได้เป็นแบบลายหมากจับเนาะลายหมากจับจะเป็นลายที่คลาสสิกที่สุดนะคะคุณลูกค้าขาจะเป็นลายไทยแรกๆนะคะต้องบอกว่าเป็นลายไทยแรกๆนะคะที่นะคะ ผลงานออกมานะคะที่เป็นเกี่ยวกับงานมัดหมี่แบบนี้ลายหมากจับตรงนี้แหละค่ะจะเป็นลายแรกๆเลยนะคะที่ได้จัดทำขึ้นมานะคะผืนนี้รหัส68ผืนนี้รหัส68สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้จะเป็นลายหมากจับค่ะมัดหมี่ลายหมากจับนะคะรหัส68ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะสามารถนำเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะคะนำไปกดเพิ่มเพื่อนนะคะ add ไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะทัก แอดไลน์เรียบร้อยแล้วเนาะอย่าลืมทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะอย่าลืมทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะวันนี้ที่ให้ดูให้ชมอยู่นะคะจะเป็นเฉดสีขาวดำเนาะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือพรีเมียมผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายค่ะวันนี้นะคะนุ่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคลิปนี้ EP นี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณพี่ยุภาพรค่ะคุณลูกค้าอยู่อำเภอกุมภาวาปีนะคะจังหวัดอุดรธานีเลือกซื้อเลือกรับนะคะเข้ามาแล้วก็ของแถมนะคะคุณลูกค้านะคะเลือกรับนะคะเป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์2ใบได้เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆนะคะเพราะว่าคุณลูกค้าบอกว่า ไม่อยากได้ผ้าซิ่นตีนแดงอยากได้เป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์สัก2ใบได้ไหมได้เลยจ้ะพี่ขอบพระคุณมากๆนะคะคุณลูกค้าสามารถบอกได้นะคะของขวัญของฝากสามารถเปลี่ยนได้นะคะคุณลูกค้านะหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าฝ้ายทอมือแบบนี้ก็ได้นะได้1ผืนเช่นเดียวกันนะคะได้เลยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะถ้าได้นะคะแบบว่าเราก็ดูราคานะคะดูราคาของสินค้าที่เราแถมให้เนาะถ้ามันมีความใกล้เคียงกันไม่ต่างกันมากเราแถมให้ได้เลยนะคะขอบพระคุณมากๆขอเพียงแค่คุณลูกค้าชอบนะขอเพียงแค่คุณลูกค้าชอบค่ะเพราะว่าเราก็จัดโปรโมชั่นนะคะสินค้ารุ่นไหนนะคะที่สามารถนำมาเป็นของแถมให้แบบนี้แล้วคุณลูกค้ารู้สึกชอบรู้สึกประทับใจอะไรเงี้ยคุณลูกค้าก็บอกนุ่มได้นะปรับเปลี่ยนได้ค่ะสำหรับของแถมเราสามารถนะคะปรับเปลี่ยนได้อยู่ที่ว่าความชอบของคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าชอบแบบไหนคุณลูกค้าบางท่านอาจจะแบบโอ้เดี๋ยวฉันจะต้องแบบว่าเดินทางนะคะหรือว่านะคะเผื่อแบบว่าซื้อไปเป็นของขวัญของฝากใช่ไหมในส่วนของผ้าคลุมไหล่อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถบอกได้แถมให้ฟรี1ผืนเช่นเดียวกันสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเรามีมากมายหลากหลายรหัสแล้วก็หลากหลายเฉดสีด้วย